ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับต้นลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรที่ผมพามาดูนี่เป็นลิ้นมังกรสี copper นะครับ เรามาดูสี copper ก่อนนะครับ เขาจะออกน้ำตาลเข้มครับ มีลายจุดๆๆนะครับเขาจะมีลายจุดนะครับ ใบเขาจะแข็งมากครับ คล้ายๆของเล่นนะครับไม่ใช่เหมือนต้นไม้ครับเพราะเขาดำนะครับเนาะ เขาดำมากครับ ที่จริงถ้าดูปกติด้วยสายตาเขาออกน้ำตาลครับคล้ายๆลายงูเนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวต้นๆนะครับ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับต้นนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ได้หน่อมาหลายหน่อเหมือนกันครับ ก็ผม ตัวนี้ออกหน่อเก่งครับหน่อแรงครับขยายพันธุ์ง่ายครับ ถึงแม้เขาจะไม่มีสีสันตัวอื่นนะครับแต่เขาก็ดูสวยนะครับ ตัวแรกที่ผมดูคือตัวนี้ครับสวยแล้วครับ ลิ้นมังกรสี copper นะครับตัวนี้ครับ อันนี้แต่ละใบคือมีสีเดียวกันนะครับสีออกน้ำตาลครับเดี๋ยวเราไปดูต้นด่างครับเขาจะมีด่างอีกนะครับ ตัวนี้คือธรรมดาครับเดี๋ยวเราไปดูต้นด่างครับ เห็นไหมครับสี copper ตัวนี้เขาจะด่างนะครับ เขาจะด่างข้างในนะครับ ข้างนอกเขาจะเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยครับ ไม่หน่อยครับก็เยอะเหมือนกันครับ เขามีด่างอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกด่างอีกแบบนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้กว่าจะออกหน่อได้ผมเลี้ยง เกือบปีมั้งครับ กว่าจะได้มา 2-3 หน่อนะครับ1 หน่อ2 หน่อ3 หน่อครับ3 หน่อนี่ผมใช้เวลาเกือบ1 ปีนะครับ1 หน่อ2 หน่อ3 หน่อ ไอ้ต้นแม่ครับ เห็นไหมครับด่างเขาจะสวยๆครับ ตัวนี้ธรรมดาครับ ตัวนี้ตัวด่างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด่างขอบนะครับ ตัวนี้ก็ copper อีกตัวครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้คือเขาจะด่างขอบนะครับ ข้างในเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็เลี้ยงมาเกือบปีครับเพิ่งจะให้หน่อมาหนึ่งหน่อครับ ตัวนี้ครับ นะ ตัวนี้เขาจะออกเหลืองครับ ตัวนี้ออกสีน้ำตาลนะครับ ใบแก่เขาแก่จัดเขานะครับ เขาเพิ่งให้หน่อมาหนึ่งหน่อ ก็ลุ้นนะครับ เขาจะให้หน่ออีกไหมครับ ราคาพวกนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ ก็ตอนผมซื้อมาก็700-800ครับหน่อหนึ่งครับ เล็กๆนะครับ ไม่กี่ใบครับ2ใบได้มั้งครับ นะครับ2สายพันธุ์นี้ครับจะแพงครับ ตัวนี้ก็ต้นหนึ่งก็200-300ครับ แต่ผมว่าสวยมากนะครับ ให้หน่อเก่งครับ สีเขียวจะไม่มีเลยนะครับ แต่เขาโตได้ไวมากครับ ผมมีตั้งหลายกระถางนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นนะครับเขาจะสวยอีกแบบหนึ่งครับ ถึงแม้ไม่ด่างต้นนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้น่าจะมีขายทั่วไปนะครับ ตามสวนนะครับลิ้นมังกรต้นนี้ครับ มันจะถูกหน่อยครับต้นนี้ครับ หาซื้อง่ายครับ เขาจะเหมือนหนังงูเลยครับต้นนี้ครับ แต่ผมเห็นต้นนี้เขาเลี้ยงก็อลังการเลยครับเขาจะเหลียงมากครับ เวลาเขาถูกแดดนะครับ เลี้ยงให้เขาถูกแดดนะครับเขาจะเหลียงครับลายเขาจะออกครับ สวยๆครับ ใบแก่ๆเขาก็จะออกเหลียงอีกอย่างครับ ตัวนี้เป็นต้นโปรดต้นแรกที่ผมเห็นแล้วสวยครับอยากจะเป็นเจ้าของครับ กว่าจะออกหน่อได้นี่เกือบปีนะครับลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับ การปลูกผมก็ใช้กาบมะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขุยมะพร้าวนิดหน่อยแกบเผานิดหน่อยนะครับ 80% ครับผมใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำขังมากๆเดี๋ยวเขาจะเน่าได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะแช่ก็คือแช่น้ำไปเลยนะครับ คือทำให้เขาสะอาดก่อนแล้วก็แช่น้ำครับแต่ตรงนี้คือเขาเป็นดินเขาสกปรกครับบางทีเขาโดนน้ำเยอะเขาจะเน่านะครับเพราะดินบางทีไม่สะอาดเชื้อโรคเขาเยอะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบแฉะแล้วทำไมเขาแช่น้ำได้พวกนี้ครับ บางทีเราต้องล้างใบให้เขาสะอาดก่อนแช่นะครับ ตัวนี้ทีแรกผมเห็นเป็นธรรมดาครับเหมือนหอกพระอินทร์นะครับแต่ดูดีๆนะครับเขาจะออกน้ำตาลข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาจะไม่เหมือนหอกพระอินทร์นะครับ เพราะคลิปที่แล้วผมก็ทำนะครับหอกพระอินทร์นั้นมันกายนะครับจะเหลียงเยอะกว่าเขียวนะครับ ลองไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับต้นไม้ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับจะเหลียงมากกว่าเขียวนะครับตามที่บ้านเราปลูกกันทั่วไปนะครับ แต่พวกนี้ครับจะให้หน่อยากครับไอ้ตัวด่างพวกนี้ครับ ไม่งั้นมันไม่แพงครับเนาะถ้ามันออกหน่อได้เยอะครับ อันนี้ก็เก็บปีครับได้มา1หน่อ2หน่อครับ เห็นไหมครับเพิ่งดูออกครับ1หน่อ2หน่อนะครับ เคยซื้อมันหน่อแล้ว700กว่าบาทแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาจะพุ่งไหมครับเพราะช่วงนี้คือราคาต้นไม้ครับราคาจะแพงมากๆครับแม้แต่ต้นธรรมดานะครับก็จะแพงครับ กว่าจะได้2หน่อก็เป็นปีนะครับ แต่ถ้าตอนหน้าฝนนะครับฝนตกหลายๆวันติดต่อกันก็เรายกเข้ามาในบ้านนะครับหรือว่าทำที่ให้เขานะครับบังแดดบังฝนนะครับ แต่ของผมนี่มันก็เยอะเกินนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนครับ ตัวนี้ก็สี copper นะครับ ตรงนี้ก็ copper นะครับ มีหลายต้นครับ เดี๋ยววันหลังเราพาไปดูอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับผมปลูกไว้เยอะครับ แต่วันนี้ผมมาพามาดูเจ้าคอปเปอร์ตัวนี้ครับ ตัวธรรมดาที่สวยงามครับ ตอนนั้นผมซื้อมา200กว่าบาทครับต้นหนึ่งครับ ตัวนี้คือ700ขึ้นนะครับ มีคนเขาเสนอขายครับ แต่ว่า บางคนเขาซื้อไม่ทันนะครับ ก็หมดไปก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ขายดีมากครับ มันเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ สามารถปลูกในห้องนอนได้ครับ มันสามารถสร้างออกซิเจนตอนกลางคืนได้ครับ ตรงข้ามกับต้นไม้ทั่วไปนะครับเนาะ แสงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ให้เขาถูกแสงมากก็จะดีครับ สีเขาจะได้สดนะครับ แต่ว่าไม่มีแสง มีแสงแค่ลางๆ พออยู่ในบ้านได้ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาอยู่ได้แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับสวยๆครับ ครับคลิปนี้ผมก็พามาดูเจ้าลิ้นมังกรนะครับ สายพันธุ์ที่ผมชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ